กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวฟาติมา ศรีคำ
ดิฉันนางสาวอลิศราพร อาจแก้ว และดิฉันนางสาวเนตรดาว พงเสนา
พวกเราจากวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือ ขอนำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์ ประเภทที่ 1 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์ และระบบสมองกลฝังตัว ชื่อผลงาน Safety Plug Safety Plug คือปลั๊กไฟที่สามารถควบคุมการจ่ายไฟได้เองโดยอัตโนมัติ และยังสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้อีกด้วยค่ะ โดย Safety Plug จะมีหลักการในการทำงานคือ Safety Plug จะไม่มีการจ่ายไฟจนกว่าจะมีการเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูด โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีเด็กเล็กอาศัยอยู่ด้วย โดยมีหลักการในการใช้งานดังนี้
1. เสียบ Safety Plug เข้ากับปลั๊กไฟบ้าน 2. โยกเบรกเกอร์ไปที่ตำแหน่ง on และเปิดสวิตช์ปลั๊กไฟทั้งสองตัว ไปที่ตำแหน่ง on เช่นเดียวกัน
3. ใช้มัลติมิเตอร์วัดแรงดันไฟที่ปลั๊กทั้งสองตัว จะเห็นได้ว่าไม่มีแรงดันไฟฟ้าจ่ายออกมา
4. เสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าและเปิดใช้งาน
เมื่อเลิกใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า และถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าออก Safety Plug จะตัดไฟอัตโนมัติภายใน 10 วินาที นอกจากการใช้งานในโหมดอัตโนมัติแล้ว Safety Plug ยังสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วยนะคะ โดยมีขั้นตอนในการใช้งานดังนี้ 1. เปิดแอปพลิเคชัน 2. เลือกโหมดควบคุมด้วยมือ หลังจากนั้นผู้ใช้งานสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ตามต้องการค่ะ เช่น เลือกโหมด on ที่ปลั๊กไฟทั้งสองตัว หรือเลือกโหมด off ที่ปลั๊กไฟทั้งสองตัว จากนั้น Safety Plug จะตัดไฟออกทันที การสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน สามารถสั่งงานผ่านทางระยะไกลได้ทุกพื้นที่เพียงแค่เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ Ladies and gentlemen, we are from บ้านผือ Industrial and Community Education College. My name is Fatima Sikam.
My name is อลิสราพร อาจแก้ว
My name is เนตรดาว ภูมิเสนา
Today we are proud to present Safety Plug. The Safety Plug, a plug that can automatic control the power supply and control via mobile application. พวกเราทั้งสามคนขอจบการเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ